This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็นี่นะก็อยู่กับผมคอปทเน่นะครับ ก็หลังจากที่เอ่อผมเนี่ยหายไปนานนะก็ลงคลิปนั่นแหละครับ แต่ว่าก็ เอ่อผมก็ได้ถ่ายไว้แล้วแล้วก็ตัดต่อนะครับก็คือหลายวันมานี้ผมสบายมากอะ่ะเออเลยผมคิดว่าผมน่าจะกลับมา ให้ดูของนะครับ ก็นี่ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับ รีวิวของป หนึ่งถึงป ห้า แต่อันนี้มันไม่ใช่ป หนึ่งถึงป ห้า นะครับ เพราะที่ผมจะโชว์ไปเลยนะครับ ก็ ผมจะที่ผมบอกไปผมจะไม่เอาผลงานที่มีพ่อแม่ช่วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกนะก็เพิ่งทำล่าสุดเลยนะครับ นี่ เป็นดาบชิโนบุนะครับนี่นะครับ เป็นดาบชิโนบุนะครับนี่ นะครับ ผมทำเองนะครับก็ถ้าใครนะครับ อยากให้ผมสอนทำนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้ล่างได้นะ ผมก็จะสอนนะครับ ก็ นี่นะครับนี่ก็เป็นดาบชิโนบุนะครับนี่ นะมันก็จะมีปลายนี้นะผมว่าดาบเล่มนี้ก็เป็นดาบที่ทำยากนะครับ แล้วก็สามารถฟันได้นะ แต่ว่า ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ฟันครับ ผมแค่ตั้งโชว์ไว้ตรงตู้ แบบโชว์สวยๆแต่ที่จริงมันก็ฟันได้นะนะนะฟิงฟิงนะมันก็ฟันได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบนะนะผมก็แบบทำแบบคล้ายๆโมเดลอะได้มาก็วางไว้เท่ๆนะครับนี่ ก็ดาบเล่มนี้ก็เสียกระดาษไปเยอะเลยนะครับนี่นะที่จริงก็ไม่ต้องเป็นกระดาษสีแล้วครับ แต่ว่าผมก็แค่ทำให้มันสวยๆเนาะนี่ดาบชิโนบุนะครับนี่ ความยาวก็กระดาษสองแผ่นต่อกันนะครับนี่ นะเดี๋ยวเรามาดูเล่มต่อไปกันเลยนะครับ เก็บดาบเล่มนี้กันนะ เล่มต่อไปนะก็คือเล่มดาบอิโนสุเกะนะครับนี่ นี่นะครับดาบอิโนสุเกะนะครับนี่ อันนี้เป็นเล่มใหม่ที่ผมเพิ่งทำได้ไม่ถึงสัปดาห์เลยนะครับเนี่ยเป็นเล่มนี้นะครับ เพิ่งทำใหม่ล่าสุดนะครับนี่ นี่ ผมก็เคยทำดาบอิโนสุเกะไปแล้วนะครับ ตอนป สี่ นะครับ แต่ว่ามันก็ ผม ทำผิดพลาดนะแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ผิดพลาดนะผมก็ทุกครั้งที่ผมลองทำผมก็จะลองฟันถ้าฟันไม่ได้ก็ทิ้งนะครับทิ้งก็ตามนั้นนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็อันนี้ผมก็เอากระดาษมาพันด้วยนะครับนี่กระดาษมาพันนะคล้ายๆแบบเชือกที่มันติดมันไม่ใช่เชือกดิมันคืออะไรสักอย่างเนี่ยผมขอเรียกว่า ผ้าพันดาบนะครับนี่ ครับ นี่ นี่ นะก็ยาวเหมือนกันนะครับนี่นะดาบอิโนสุเกะก็จะไม่มีอุ้ย ดาบอิโนสุเกะก็จะไม่มีกล่องดาบนะเมื่อกี้ของหล่นนะค่อยเก็บนะครับนี่ มันจะไม่มีกล่องดาบนะดาบอิโนสุเกะนะ อ่ะเล่มต่อไปนั่นก็คือเล่มนี้ตั้งแต่ป สี่ แล้วนะครับนี่เล่มนี้เล่มนี้ตั้งแต่ป สี่ แล้วนะครับนี่ นะ นะนี่นะครับอันนี้ก็จะทำเป็นดาบกิยูนะครับแต่ว่าผมจะทำแบบดาบสั้นๆพอนะผมเคยทำดาบยาวๆแล้วนะครับแต่ว่า เออผมไม่ค่อยชอบดาบยาวผมพอมันออกมาใช่ไหมมันก็เหมือนกับของอิโนสุเกะแต่ว่า เออ ผมเล่นตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยได้วางไม่ค่อยได้วางโชว์นะผมก็เพียงก็จะเล่นฟันนะครับ นะแต่ตอนนี้ผมผมเล่นจนมันพังผมก็เลยตัดออกมันเป็นอันนี้แล้วก็ไม่เล่นอีกเลยผมก็แค่ตั้งโชว์นะครับนี่ นี่ก็เป็นลายน้ำนะครับอันทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมด้านนี้เนี่ยแบบรายละเอียดไม่มีนะคือเปลืองสีเลยก็เลยแบบทาไปมั่วๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากด้านนี้นะครับนี่ ก็จะแบบสวยหน่อยนะครับนี่กล่องดาบนะครับก็เป็นกล่องดาบที่ผมทำมั่วๆนะครับนี่ นะครับ ต่อไปนะก็คือ ขวานสตอมเบเกอร์อันนี้ก็ทำได้เป็นป ห้านะครับนี่ผมดูจากช่อง Night Super นะครับก็เห็นเขาทำนะก็เลยอยากลองทำบ้างนะครับแล้วก็ สรุปทำก็ มันก็ดู กากอะคือมันผมไม่มีปืนกามก็เลยใช้เทปแล้วก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะเนี่ย เนี่ยมันก็เล่นได้นะแต่ว่าผมก็ที่เหมือนเดิมแค่วางโชว์ผมจะทำแบบที่ตั้งนะครับนี่สองขา จะวางไว้แต่อันนี้ตั้งไม่ได้ก็คือพิงไว้กับผนังนะครับนี่อย่างนี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมนะก็จะไปไม่ใช่เอาเอานี้ก่อนแล้วกันนี่เป็นอุปกรณ์เล่น fingerboard ของผมนะครับนี่ นะครับนี่ก็จะเขียนว่าลายเซ็นของผมนะครับ คอปทันเนตนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นเฉดสีสวยๆนะครับนี่ทั้งสองด้านเลยนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบ เอาไว้เล่นแบบขึ้นนะครับนี่ นะครับก็ดมขอไปเอาของก่อนนะครับก็มันยังมีเยอะนะผมขอเอาแบบเอามารวมกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ นี่ เอ่อมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือบล็อกของ fingerboard ที่ผมทำเอง มันก็คือกล่องกระดาษนั่นแหละครับแต่ว่าผมก็เอามาแต่งลายเป็นกระดาษนี่เป็นลายสวยๆนะครับนี่นะครับเป็นลายที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่านะก็ ก็สวยนะสำหรับผมนะแต่ว่ามันแบบหัวกะโหลกผมว่ามันดูเละไปหน่อยนะครับสำหรับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะว่าจะเป็นอะไรนะครับ นี่ก็จะเป็นบล็อกเหมือนเดิมนะครับเป็นบล็อกของ fingerboard นะครับแล้วมันเอาไว้ทำอะไรนะนี่ นี่คือบล็อกเหมือนกันผมพยายามจะทำโอ้ย ผมพยายามจะทำบันไดนะครับเนี่ย สรุปมันก็คือพังอะนะ มันก็พังนะครับนี่นะ มันแต่ว่ามันก็ลงได้อะแต่ว่ามันก็ เล่นไม่ค่อยได้หรอกครับ นะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ภาพผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว นะ ที่จริงตอนนี้ผมก็เล่น fingerboard นั่นแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นกับแรมอยู่แล้วนะ เนี่ยนะครับนะครับนี่ผมก็จะเอาอันนี้นะครับมาต่อกันเป็นแบบนี้เวลาเล่นก็อาจจะเปลี่ยนท่าบ้างเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเล่นเป็นแบบนี้ด้วยนะ นะ ชิ้นต่อไปก็เป็น บล็อกนี้นะครับนี่ ก็เป็นบล็อกเหมือนเดิมครับนี่แต่แค่เอากระดาษมาแปะนะครับนี่นี่ก็จะเป็นลายเหมือนเดิมผมชอบนะ เนี่ยอยู่ดีๆมันก็คิดออกอ่ะนะ นี่ก็เป็นลายเซ็นของผมเหมือนเดิมนะ ก็ต่อไปนะครับก็จะคือ นี่บล็อกเหมือนเดิมคือ fingerboard เวลาผมเล่นนะผมมีบล็อกหลายอย่างมากเลยนะก็ ผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นกับบล็อกอยู่แล้วนะก็เลยทำบล็อกมาหลายๆอันนี่ ครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกอีกอันหนึ่งอันที่ใช้กระดาษแข็งแปะนะครับนี่ นี่ก็จะเป็นลายเอ่อไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับนี่ เนี่ย อันนี้ก็ทำตั้งนานแล้วนะทำตั้งแต่เอ่อ Godzilla versus Kong เข้าเลยนะครับนะผมไม่ขอ spoil นะครับนี่ นะผมก็เลยอยู่ดีๆผมก็คิดออกว่าหลังหลังก็อดซิลล่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ปะ ก็ ผมก็เลยวาดมาเลยแล้วกันนะ นี่อันนี้ก็คือท่อระบายน้ำนะครับนี่ ครับนี่ก็คือท่อระบายน้ำนะครับนี่นี่ก็คือเอากระดาษมาติดนะ อันนี้ก็กระดาษเหมือนกันแค่ทาสีนะครับเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ ที่เหลือมันก็จะเป็น fingerboard ที่ผมทำนะครับก็ มันก็จะมีอยู่เยอะมาก นี่ คือผมพยายามจะทำหลายๆอันนะเพื่อ คือเอาไว้เล่นเองด้วยหรือบางอันนะครับก็แบบสอนทำแล้วก็ไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าผมก็เอาไปตั้งโชว์แบบสวยๆอย่างเงี้ย เอาบล็อกมาแล้วก็มาวางไว้นะครับแบบสวยๆนะ เราจะเริ่มจากอันแรกที่ผมทำแล้วก็ fail ด้วย นะครับมันก็ไม่ใช่ว่า fail มันก็เล่นได้แต่ว่ามัน นี่อันนี้ก็คืออันแรกนะทำโดยใช้กระดาษอันนี้ใช้แค่แผ่นเดียวนะครับนี่ ไหมอันนี้คือใช้แผ่นเดียวนะครับนี่มีลายเซ็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วทุกคนดูนะนี่ ผมสามารถหักงอมันได้เออ ผมก็เลยคิดว่ามันก็ fail แต่มันก็เล่นได้ สุดมันเล่นได้หรือเล่นไม่ได้มันก็เล่นได้ทุกคนแต่ว่ามันแค่แบบ เออเวลาเล่นบางทีมันอาจจะงอได้ก็ค่อยดัด นะครับ ต่อไปนั่นคือ อี พี ที่สองก็น่าจะเป็นอันนี้นะเท่าที่ผมจำได้นะครับนี่ นะครับที่ผมทำนะอันนี้ไม่ใช่ อี พี ที่สองอันนี้คือสอนทำเป็น อี พี แรกแต่ว่าอันนี้คือชิ้นแรกที่ผมทำอันนี้คือชิ้นที่สองครับนี่ เฮ้ยผิดอันละไม่ใช่ชิ้นที่สองอันนี้ อันนี้ครับผมนี่อันนี้คือชิ้นที่สองนะครับนี่ อันนี้ก็ เฟลเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าอันเนี้ยคือกระดาษแข็งแต่มันไม่ใช่มันคือสติกเกอร์ นะทุกคนดัดได้ นี่ โอ้โหมันดัดได้ นะถ้าทุกคนไม่เชื่อว่ามันคือสติกเกอร์ผมจะโชว์ให้ทุกคนดู นี่จะแกะมา นี่เห็นไหมมันคือเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์แปะอยู่นะครับ นี่ นี่ไงดูดูดูลอกง่ายมากคือสติกเกอร์นะผมก็ไม่อยากจะแกะมันหรอกนะเพราะว่า ก็ตั้งไว้เฉยๆเหมือนเดิม ครับอันต่อไปที่ผมทำนะก็คืออันนี้นะครับผมนี่นะเป็นกระดาษแข็งนะครับนี่อันนี้ก็สอนทำไปแล้วถือว่าอันนี้คือไม่ fail แล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับนี่ นะ โน้ต tail ก็ไม่ค่อยสูงคล้ายๆกับทรง low shape หล่นนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดมีเสียงเข้านะครับนะ นะครับก็ถ้ามีเสียงเข้าก็ต้องขออภัยนะเพราะว่ามันมันลมนะเนี่ยอันนี้นะถือว่าเล่นได้แล้วก็ดีจริงๆนะครับก็อันต่อไปที่ผมทำนั้นน่าจะเป็น เอ่ออันไหนว่านี่อันนี้ครับผม นี่เป็นใช้กระดาษสองแผ่นนะครับนี่ ใช้กระดาษสองแผ่น เป็นลายก็เป็นลายนี้เลยครับผมนี่ นะ ผมติดทักแน่นเกินนะครับนี่มันเป็นรอยเลยนะครับนะ ไม่เป็นไรนะแต่ลายก็เป็นลายนี้นะครับ ลายนี้นะครับก็มันเป็นของลายเทคเด็กนะผมก็ผมชอบลายมันก็เลยเอามาวาดซะเลยนะครับแล้วก็ระบายสีนะครับทุกคนเห็นว่ามันสวยใช่ไหม แต่ว่าสีมันอะเห็นไหมมีแหละต้องเก็บรายละเอียดอีกเยอะครับ ชิ้นต่อไปนะว่าน่าจะเป็นที่ผมทำนะ อืมชิ้นนี้ อันนี้ใช้กระดาษหนึ่งแผ่นครึ่งนะครับ เป็นกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็กระดาษผมหั่นครึ่งกลางนะครับ นี่ อันนี้ถือว่าเล่นได้ดีนะครับนี่อันนี้ผมเจาะรูนะครับนี่ วิธีการเจาะรูนั้นก็ใช้เข็มนะครับไม่แนะนำให้ใช้เอ่อ เข็มไม่ใช่เข็มดิเอ่อไม้จิ้มฟันนะครับ ทิ่มนะเพราะผมลองแล้วนะครับ ขาดเลยนะครับ นี่ ถือว่าอันนี้คือดีมากเลยนะทรงมันคล้ายๆกับทรงไฮคิกนะครับคือแบบ โน้ตมันสูงนะครับ tail มันก็จะแบบต่ำแบบต่ำมากอะนะ อันนี้ผมว่าเล่นได้แบบดีเหมือนกันแต่ผมไม่ได้สอนนะเพราะว่าอันนี้เก็บไว้เล่นเองเฉยๆนะ ต่อไปนั้นก็คือ อันนี้นะครับ จะมีในเร็วๆนี้นะครับจะมีในเร็วๆนี้ คือ ทรงเซิร์ฟสเก็ต ทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือแบบ มันเล่นได้แบบโคตรดีอ่ะแล้วก็เจาะรูด้วยนะครับแล้วก็แข็งมากจะดัดให้คนดู ดูมันแบบดัด ไม่หักเลยนะทุกคน แล้วแข็งด้วยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นกระดาษนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็ต้องไปหยิบนะทำไมผมไม่หยิบมาทีเดียวนั่นเหรอ เพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวตัดมาตอนที่ผมนะครับ เอ่อ ไปเอากระดาษมานะครับ ที่ผมพับเองนะ ทุกคนนะผมขอโทษด้วยนะครับ คือผมลืมโชว์อะไรบางอย่างไปนะครับ นี่คือ skimboard ครับผมนี่นะครับ อันนี้ก็ทำเองเหมือนกันนะ อาจจะมี อาจจะลงคลิปในเร็วนี้ไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็ fail อ่ะ มัน มัน ถ้าถามว่ามันเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่ว่า คือมันนี่ ที่เห็นไหมผมทำหลายชั้น ถ้าใครอยากจะทำเป็นลายนะครับ ต้องทำหลายๆชั้นแบบนี้นะ นี่เห็นไหมคือทำผม ผมกว่าจะทำหลายชั้นนี่นานมาก ประมาณหกชั้นนะครับ เนี่ย ใช้ future board นะครับนี่ นะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลาย fingerboard นะ เมื่อถึงหนึ่งพัน sub นะ ผมจะแจกนะครับ ไม่ใช่แจกอันนี้นะ ผมจะ เอ่อ ให้ทางร้านโฮปผลิตมาให้ผม ก็แจกเป็นลาย fingerboard นะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็น skimboard เหมือนกันนะ แผ่นเดียวแบบไม่ติดลายเล่นได้เลย คือไม่ต้องแต่งลายไม่ต้องทำอะไรนะครับ นี่ แล้วคือนำเสนอมาก คือ สนาม fingerboard ผม เป็นสนาม fingerboard ที่ผมนั้นไม่ได้ทำยังไม่เสร็จนะครับ ก็ผมทำผมคิดตอนแรกผมคิดว่าจะทำแบบอันใหญ่ๆผมคิดว่าไม่เลยก็ เพราะว่าผมว่าผมจะเอาอุปกรณ์ fingerboard มาวางไว้บนนี้นะ ผมจะได้แบบ เอ่อมีที่วาง fingerboard ที่วางอะไรนะ เพราะว่าไม่นั้น ผมก็ต้องวางบนโต๊ะแล้วมันก็รกนะครับนะ ก็เลยคิดว่าอันนี้นะครับก็ ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ถ้าเกิดนะ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตัดตอนที่ผมเอากระดาษมานี่นะนะครับผม ตอนนี้นะผมก็ได้ไปหยิบมาแล้วนะครับ ก็ผมจะนำเสนออันเลยนะครับนี่ ดาบเล่มนี้นั่นเองนะครับดาบเล่มนี้น่าจะเป็นดาบที่ดาบพิฆาตอสูรนะครับ น่าจะเพิ่งเข้านะครับ หรือเปล่าวะ เออไม่ไม่น่าใช่หรอกน่าจะเป็นตอนที่แบบไม่ใช่ The Movie นะครับถ้าผมดาบเล่มนี้ผมน่าจะทำตอนป สาม หรือป สี่ แต่ถ้าเกิดผมจำได้ ก็น่าจะประมาณป สี่ ต้นๆนะ ที่น่าจะเพิ่งเรียนป สี่ เลยนะครับนี่ เล่มนี้ก็ตั้งนานเลยนะครับนี่ นี่ เนี่ยเห็นไหมหักงอได้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นดาบเล่มแรกที่เป็นคล้ายๆกับซามูไรนะครับนี่ ส่วนกงดาบนะครับ ก็จะเป็นลายแบบ คล้ายๆยัน <laughs> ผมไม่รู้ผมจะเขียนไปทำไมนะครับนะ ชิ้นต่อไปนะครับ ก็คือนะครับ